กูจะเสกใบไม้เป็นแมลงให้พวกมึงดู พวกมึงไปหาใบไม้มาสิวะ จะให้กูไปหาเองหรือยังไง หรือว่าโดนหลอกไป
เล็กเล็ก เล็ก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  ปะโถรอนานแล้วนะเว้ย
ใจเย็นๆ ของอย่างนี้มันต้องรอ มึงอย่ามาดูถูกวิชากู มันต้องครั้งที่สามถึงจะเห็นผล ถ้าพวกมึงไม่เชื่อ ก็ไม่ต้องมาหากู มึงจะดูต่อหรือไม่ดูวะ
เฮ้ยแม่มาตามมากินข้าวที่บ้านแล้วนู่นมานู่นแล้วถือไม้มาด้วยไว้พรุ่งนี้มึงค่อยมาทำให้กูดูก่อนนะกูไปก่อนนะ
เออ กูก็จะกลับเหมือนกันไอ้คง กูจะพาอีดาไปกินข้าวกินน้ำก่อน วันนี้ไม่มีใครช่วยแม่ว่ะ เฮ้ย เล่นน้ำก่อนดีกว่า
ไปเลี้ยงควายถึงไหนนะ มืดค่ำป่านนี้มันยังไม่กลับบ้านอีก ซก ไอ้ซก อ่ะ อยู่นี่เองแล้วมึงฮะ มึงไปเลี้ยงควายถึงไหน กลับบ้านดึกเดินแบบเนี้ยฮะ กูจัดสำรับรอไว้เลยต้องให้กูมาตามมึงไปกินหรือไง ห่วงแต่เล่นน้ำน่ะ บ้านช่องข้าวปลามึงเคยห่วงมั้งไหม อยากเล่นน้ำนักใช่ไหม งั้นมึงก็ไม่ต้องขึ้นมาเลย ฮะ
ขอเล่นอีกหน่อยนะ
ไม่ต้องขึ้นมาเลยนะ อยากเล่นน้ำนักใช่ไหมไม่ต้องขึ้นมา ไม่ต้องขึ้นมาเลย อยากอีกกูบอกไม่ต้องขึ้นมาไง อยากอยู่ในน้ำนักก็ มึงก็อยู่ในน้ำไปเลย
เออ ไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้น ไม่จะโกรธเคืองมากมายอะไรกัน
หลวงปู่ศุขในวัยนั้น เกิดน้อยใจแม่ จึงเกาะเรือโยง เดินทางเข้าไปที่กรุงเทพมหานคร โดยที่ท่านเนี่ย ยึดลำคลองบางเขน ซึ่งมีปากคลองเชื่อมต่อ กับแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งติดอยู่ทางตอนใต้ของจังหวัดนนทบุรี หลวงปู่ ใช้เส้นทางนั้น ลงไป เพื่อทำมาหากิน
ขึ้นแล้วพี่
หมดยัง ก็ลง
ธูปเทียนทองสองมื
กลัวเพียงแค่
อถือไว้
ได้ชนะชนสัก
ตั้งใจวันทา
ฟังหน่อยครับ
ธูปเทียนทองสองมือถือไว้ ตั้งใจ วันทา น้อมเคารพ บูชาพระศาสดาของชาวพุทธ น้อมเคารพบูช พระศาสดาของชาวพุทธ พระปัญญาเลิศล้น ทรงค้นพบสัจธรรม พระกรุณเลิศล้ำทรงน้อมนำสู่มนุษย์พระองค์เลิศล้วนบริสุทธิ์สอนคนให้หลุดพ้นความทุกข์ทนพระองค์เลิศล้วนบริสุทธิ์สอนคนให้หลุดพ้นความทุกข์ทน
จ้า
อุ้ยให้หงุดหงิดจริงๆกว่าจะอาบน้ำแต่งตัวทำผม
อ่าว่าไงจ๊ะไปไหนจ๊ะน้อง
อุ้ยขัดใจ
หัวฟื้นหัวฟื้น
เฮ้ย
ไม่สมบูรณ์
สมบูรณ์
ไม่สมบูรณ์
เหล่ยิงละเหล่ยิงละ
นี่ มัวแต่เดิน
น่ารักว่ะ
ชมน้องชมไม้อยู่นั่นนั่นแหละเดี๋ยวก็ไม่ทัน
ชอบเหรอ
ชมชมไม้อยู่นั่นแหละเร็วๆดูเร็วก็สิ
ละมาแล้วเข้า ระวังเฮ้อหล่อนเดี๋ยวก็ได้เดินเวียนเทียนนะจน
หน้าตาสวยใช้ได้เลยนะเว้ย
เอาดันดันช่วยดันหน่อย
เกินรอบ มาเร็วเข้าเลยชักช้าอืดอาดยืดยาดเป็นเรือเกลืออยู่นั่นนั่นแหละ
อย่ามัวแต่พิรีพิไลสิ เร็วเร็ว
เออได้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 
เนี่ยแม่สมบูรณ์
แม่สมบูร
ชื่อแม่สมบูรณ์
มาไหม
ณ์เร็วๆสิ
ไม่รอแล้วด้วย
เร็ว
เดี๋ยวสิจ๊ะ เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ แม่ชื่อสมบูรณ์ใช่ไหมจ๊ะ
เดี๋ยวสิจ๊ะ นี่ ไม่ช่วยกันสักนิดเลยเหรอ เพื่อนฉันเนี่ยเป็นคนดีนะ
ฉันเนี่ยเป็นคนดีนะจ๊ะแม่
ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน
ฉันก็ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน
ถึงไม่ได้เป็นขุนน้ำขุนพระยาเนี่ย แต่ก็ซื่อสัตย์
ถึงฉันจะไม่ได้เป็นขุนน้ำขุนพระยาแต่ฉันก็ซื่อสัตย์นะจ๊ะแม่
แม่เนี่ย จะเกื้อหนุนสักนิดเนี่ยไม่ได้เลยเหรอจ๊ะ
แม่จะรับรักฉันสักนิดไม่ได้หรือจ๊ะ
นี่
ฉันไม่กล้าหรอก กลัวจะโดนหวาย
ถ้าจะให้ฉันเป็นแม่สื่อไม่ชักเนี่ยนะ ไปหาคนอื่นเลยเพราะคน
แม่
โอ้เธอหน้าหน้าแม่
แม่ ไปไหนแล้ว
นี่ ชักนำไปสิ่งที่ดีเนี่ยไม่ดีหรือไง แม่สมบูรณ์เนี่ยก็ใช่ว่าเป็นผู้รากมากดีที่ไหน
ฉันเองก็เป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง
ขนมเนี่ยก็ต้องสมกับน้ำยาแล้วมันถึงจะถูกนี่แม่เนี่ยนะจะตั้งแง่ตั้งงอยไปถึงไหนฉันเนี่ยก็กระดากปาก อ่า แม่เนี่ยนะ อยากได้ ค่าออนค่าอัดเท่าไหร่เนี่ย แม่ก็ว่ามา
ยังจะมาดูถูกว่าฉันเห็นแกอาจอีกอย่างนั้นเหรอ แต่ ผู้ชายเขาก็ดูดีเหมือนกันเนาะ
ฉันนี่ก็เป็นคนดีนะจ๊ะแม่ จะไม่ลองพิจารณารับรักฉันหน่อยหรือ
อุ เออ ฉันก็เห็นแก่เพื่อนน่ะ
นะ นะแม่นะนี่ของอย่างเงี้ยมันขึ้นกับแม่แล้วแหละ ว่าแม่เนี่ยจะเกื้อกูลสักนิดนึงอะไรเงี้ยและนี่เพื่อนฉันเนี่ย มันจะได้สมหวัง
ถ้าแม่รับรักฉัน ฉันก็จะได้สมหวังไงจ๊ะแม่
นี่สมบูรณ์ เอาเอาไป นี่นะถ้าชอบใจเนี่ยก็เปิดอ่านถ้าไม่ชอบใจเนี่ยก็ทิ้งไป แต่อย่าฉีกทิ้งตรงนี้นะเดี๋ยวมันจะผิดสังเกตนะอย่าพิริพิไรนะ
ไปยายตะบิดตะบอน